ยำบกไปเลย แบบมากมายมหาศาล
บ่มีแมวก็ฮ้องกันก็ได้ไล่แมวแหม บ่ได้เลี้ยงแมว
อยู่น้ำนะครับ เลย
ไม่งามเลย
ครบรสเลย น่ากินมากเลย คนๆ โว้ยสวัสดีครับผมมาครับ โอ้โหบะเนื้อครับ สุดยอดมากเลย
โอ้ในการบ่ต้องไปปรุงไปหยังกินกันยังที่มันกันข่อยเคยเสียเปรียบแล้วพอดีเลยบ่ต้องปรุงบ่ต้องหยัง
จับมาก
โอ้เนี่ยมัน เคยเห็นบ่ที่บ่กินไปปรุงเลยเนาะโอ้ยใจ
ใส่ยังไงก็ยังแซ่บแบบนี้
เจ้าแล้วก็เพิ่นเฮ็ดมาเลย
<laughs> งานอยู่ว่า
ทั้งข่อย
มีน้ำใส่พิเศษอยู่ด้วยนี่ผมว่านี่
ทั้งข่อยบ่กินเผ็ดเนาะข่อยกินเผ็ดบ่ได้
แซ่บอุบาทเว้ย
ว้าย เว้ย
โอ้เทโพดวะครับ
เอ้ย
พอแล้วสันพอแล้วพอ
โอ้โหเออน้ำตาลก็บายครับน้ำตาลข่อยก็มักอยู่ ผมคิดเลยเอิ้นครูบาผมคิด
ว่าได้กินบ่ได้
เออ
มาหมาสองห่อครับวันนี้ลุยเลย
เออ สุดยอดสุดยอด สีสันสีสันงามอยู่
ลองไข่ดิบกันนะครับ แปลกๆไหม ลุยเลย ได้แรงออกเบิ่งผักบุ้งใหญ่มากเลย
<laughs>
ฟ้าแบบมากมายมหาศาล
พวกพวก พวกงอกก็เพียบ
ครับ เบิ่งผักครับดีอ่ะแต่นี่หน้าบ้านนะร้องผักหน้าบ้านครับ ใบยังไงใบโพอยู่บ่
<laughs> เมื่อ
เพิ่มผักไผ่ครับผม
กินผักเยอะๆร่างกายแข็งแรง
ครับผม แซ่บมากเลย ว้าว
<laughs>
พี่ใครยังท่านเป็นอียังครับผม อย่างย่อยๆอยู่ น้ำพริก แคบหมูจูเนียร์นะครับผมโทรไปเบอร์นี้นะครับผม 0887207006 นะครับผม แซ่บมากครับเป็นไอเทมผมพกมากินกับก๋วยเตี๋ยวครับไงแซ่บวะ
สุดยอด
สุดยอดครับผม ชิมให้เบิ่งครับ มันจิเผ็ดพอดีหอมพอดีครับแล้วก็กรอบ
อืม
แล้วก็เป็นแคบหมูแบบรุ่นดีครับน้ำมันที่บ่เยอะ
อืม
Perfect
โอ้สุดยอดสุดยอดใครได้มากินติดใจ
หยุดเอาไว้เนี่ย
กินผักเออแน่นอน <laughs>
แซ่บดีครับ
อืม
หวาน ว้าวมากว้าวผักบุ้ง ผมเป็นใจมากแห่งแซ่บครับใหญ่มาก เอาไป ยำบกไปเลย โอ้โหแซ่บมากเลย กินหวานพ่อมเลย
นอนเลยกินดิบเลยเหรอ กินดิบได้ร่างกายแข็งแรง
แบบมากไม้มหาศาล ไหนระวัง เป็นอาหารเก่าอยู่ป่ะครับ นะครับ กินกับหนอนเขียว ไงซิมเนาะเราติดแก่เพชรไง ก็เป็นเขากันนะครับมัน ถั่วเขียวมั้ง เส้นแบบไม่ ครับมา ตัวจะตุนได้งามขนาดนี้เราไง
อืม
ตุนได้แบบว่าดึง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 เลย มาลงไก่ครับ ขึ้นตะวัน
อืม
สุดยอดมากครับของแท้ต้องพริกทอดน้ำ2 เม็ดไปเลย
อืม
ลวกเสร็จในพอดีมาก
อืม
ไปครับผม พอดีอิ่ม2 ห่อ น้ำมัน2 ห่อนี่ว้าว จัดมากบายมาครับ เป็นไงไก่ทองด้วยมันเลยครับ
อืม
ก็คือ